ต้องแจ้งกับพี่น้องนิดหนึ่งว่าการ ถือศีลอดเนี่ย
ครับ
มันผูกโยงกับการเห็นจันทร์เสี้ยว
ครับ
การจะเข้ารอมฎอนจะออกรอมฎอนเนี่ยมันผูกโยงกับการ เห็นจันทร์เสี้ยว
ครับ
นั่นคือสูตรที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้
ครับ
อย่างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าซูมูลิลุยะติฮีพวกท่านทั้งหลายจงถือศีลอดอันเนื่องมาจาก ลิลุยะอันเนื่องมาจากการเห็นจันทร์เสี้ยวเสียก่อน
ครับ ครับ
วะอัฟติลูลิลุยะ และก็ออกอีด เลิกถือศีลอดก็คือออกอีด
ครับ
อันเนื่องมาจากการเห็น
ครับ
จันทร์เสี้ยวเสียก่อน
จันเซียว ครับ
ฟาอินกุมมะแต่ถ้าหากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาบดบังมีเมฆมาบดบัง
ครับ
ฟาอักมิรูซาลาซีนก็จงนับมันให้ครบสามสิบวันอันนี้คือวิธีการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกได้สอนเอาไว้
ครับผม
ซึ่งคำสั่งตรงนี้เนี่ยที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกได้สั่งเอาไว้เนี่ยนบีไม่ได้มาจำกัดว่า จะถือศีลอดนั้น จะต้องเห็นจันทร์เสี้ยวจากที่ใดเป็นการเฉพาะ
ครับ
หมายความว่าไงหมายความว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นไม่ได้มาจำกัด ในคำสั่งของนบีตรงนี้ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นแค่ประเทศไทยเท่านั้น
ครับ ครับ
หรือ ติดกับประเทศไทย เอาได้
ครับ
เลยจากนั้นไปเอาไม่ได้นบีไม่ได้จำกัด
ครับ
นบีไม่ได้จำกัดว่าอ่ะคนมักกะเห็นคนมะดีนะห์ห้ามตาม
ครับ
คนมักกะเห็นคนริยาดห้ามตามนบีจำกัดไหม
ครับ
นบีไม่ได้จำกัดนบีไม่ได้จำกัด ซึ่งไอการไม่จำกัดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตรงนี้เนี่ย บรรดาอุลามะในยุคสลัฟ หนึ่งในนั้นเลยคือระดับอิหม่ามสี่มัซฮับอาอิมมะทั้งสี่ อิหม่ามทั้งสี่มัซฮับเนี่ย ได้มองกัน เป็นสองฝ่าย
ครับ
ฝ่ายที่หนึ่งเรียกฝ่ายยุมฮูลุนอุลามะอุลามะส่วนใหญ่
ครับ
ฝ่ายฝ่ายยุมฮูลอุลามะอุลามะส่วนมาก
ครับ
อุลามะส่วนมากเนี่ยบอกว่า ถ้าหากว่ามีการเห็นจันเสี้ยวที่หนึ่งที่ใดแล้วเนี่ย ก็ให้ รับเอาการเห็นตรงนั้น
ครับ
แล้วถือศีลอด ยุมฮูดอุลามะตรงนี้มีใครบ้างหนึ่งมีมัซฮับของอิหม่ามฮานาฟีเอาบ้านเชียงใหม่ฮานาฟีกันเนี่ย
อืม
อ่าอิหม่ามฮานาฟีเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
สองมัซฮับของอิหม่ามมาลิกี
ครับ
สามมัซฮับของอิหม่าม ฮัมบาลีเขาเรียกยุมฮูลุลอุลามะอุลามะส่วนมาก
ฮัมบาลีครับ ส่วนมาก
อีกฝั่งหนึ่งเรียกเรียกว่าฝั่งของอิหม่ามชาฟีอีมัซฮับของอิหม่ามชาฟีอีซึ่งในมัซฮับของอิหม่ามชาฟีอีเองก็แตกออก
ครับ ครับ
เป็นเป็นสองฝั่งสองฝ่ายสองกลุ่มสองก๊ก
ครับ
ฝ่ายหนึ่งเห็นด้วยกับยุมฮูด เห็นด้วยกับนักวิชาการส่วนใหญ่
ครับ
เห็นด้วยกับอีกสามมัซฮับที่ไหนเห็นเอาได้หมด เข้าใจใช่ไหม
ครับ
แต่บางส่วนของมัซฮับอิหม่ามชาฟีอีก็แตกออกมา ที่ต่างจากนั้นไป
ฮะ
ซึ่งต่างจากนั้นเนี่ยก็ หลายทัศนะ บาลัดใครบาลัดมันเมืองใครเมืองมัน
ครับ
เห็นไหม แตกออกเป็นใกล้ๆกันเอาไกลๆกันไม่เอา
ครับ
ถ้าใกล้ๆกันเนี่ยเอาถ้าไกลๆกันเนี่ยไม่เอา
ครับ
ถ้าเกินระยะทางละหมาดก็ซอดไม่เอา
ครับ
เข้าใจใช่ไหม
ครับ
บางคนก็บอกว่าให้ยึดมัตตละให้ยึดที่ขึ้นของจันทร์
ครับ
ซึ่งไอ้ที่แตกออกมา เจ็ดแปด กลุ่มตรงนี้เนี่ย เจ็ดแปด ทัศนะตรงนี้เนี่ย
อาจารย์โทษทีนะอาจารย์น่าจะพี่น้องแจ้งว่าเสียงเบามากอาจารย์น่าจะต้อง ไม่ไม่เข้าใกล้หน่อย โอเคโทษทีต่อเลยครับอาจารย์
อ่ะ คุยถึงไหนแล้วเนี่ย
เออผมก็ผมดูผมลืมบลักใครบลักมันเหรอ
อ่ะไอ้ฝ่ายนักวิชาการที่บางส่วนของนักวิชาการที่ไม่ใช่นักวิชาการฝ่ายยุมฮุดอุลามะเนี่ยก็แตกออกเป็นหลายทัศนะ
ครับ
ซึ่งก็ไม่ได้เป็นเอกฉันท์หรือเป็นหนึ่งเดียวกัน
ครับ
ไม่ได้เห็นตรงกันทั้งหมดเอาง่ายๆเข้าใจใช่ไหม
ครับ ครับ
ไม่ได้เห็นตรงกันทั้งหมดอันเนื่องมาจากว่า มันมีความขัดแย้งตรงนี้เกิดขึ้นอันเนื่องจากอะไร อันเนื่องจากนบีไม่ได้สั่งจำกัดอันดับแรกละ
ครับ
เข้าใจใช่ไหม
ครับ
นบีไม่ได้สั่งจำกัด
ครับ
นบีพูดเนี่ยนบีพูดโดยรวม ใครเห็นก็ต้อง ก็ต้องบวช
ครับ
ทีนี้ ทำความเข้าใจนิดหนึ่งว่าระหว่างคำว่าเห็น กับคำว่ารับข่าว มันคนละความหมายกันนะ
ครับ
มันคนละความหมายยังไง เห็นใครเห็นสมมุติคุณอิมติยาสดูจันเซียวเห็นไหม
ครับ
เห็น
เห็น
แต่ผมไม่เห็น
ครับ
คุณอิมติยาสมาบอกผมนั่นคือผม
ครับ
คือผู้ที่รับข่าว
ครับ
เข้าใจใช่ไหม
ครับ
อย่างประเทศไทยเนี่ย ทุกครั้งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยยะหาเห็น
ครับ
ถูกไหม ยะหาเห็นยะหาก็ แจ้งไปที่ สำนักจุฬาราชมนตรี
อย่างผมมาบอกเนี่ย
ครับ
ผมโทรบอกได้ไหม ผมไลน์ไลน์ไลน์บอกได้ไหม
แล้วทำไมจะไม่ได้อะ
หรือว่าผมต้องขี่ม้ามา
อ๋อ
เพราะผมได้ยินว่าเขาไม่ไม่ให้ใช้เทคโนโลยีในการแจ้งข่าวนะ ผมได้ยินมาแบบนั้นนะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
เออ ผมก็เลยถามอาจารย์ว่าเอ้ยผมต้องขี่ม้ามาบอกอาจารย์ไหมหรือว่าผมโทรบอกได้ไหมหรือว่าผมไลน์บอกได้ไหมหรือว่า
อืม
ขี่อูฐ
แล้วแล้วแล้วคนพูดนี่ใช้โทรศัพท์ไหม
ไม่รู้อะ
ฮะ
ผมผมก็ไม่แน่ใจ
คนพูดใช้โทรศัพท์ไหม
ผมผมได้ได้ยินมาอย่างนั้นนะอาจารย์นะ
อืม
ว่าไม่ให้ใช้เทคโนโลยีในการรับข่าว
ไม่ใช้เทคโนโลยีในการรับข่าว เนี่ยจริงๆเนี่ยจะพูดอะไรเนี่ยมันมันพันคอนะ มันพูดอะไรเนี่ยมันพันคอพันคอยังไงรู้ไหม ยะหาเห็น เขาทำยังไงมาบอกที่จุฬา
ครับ
ใช้เทคโนโลยี
ครับ
ถูกไหม
อืม
หรือพี่น้องเนี่ย เวลาสำนักจุฬาราชมนตรีประกาศพี่น้องทำไง
อืม
ถึงจะรู้ว่าทำไง
ครับ
สำนักจุฬาไม่ได้ไม่ได้มาบอกตามบ้านนะ
ครับเคาะประตูหน้าบ้าน
เออไม่ได้มาเคาะประตูหน้าบ้านนะ
ครับ
ใช้อะไร ใช้เทคโนโลยี
ครับ
ถูกไหม
ครับ
อ้าวอย่างเราจะดูอาจจะดูถ่ายทอดสด อ้าวสำนักจุฬาราชมนตรีจะประกาศใช่ไหม
ครับ
เราดูถ่ายทอดสดดูจากไหน
อืม
ทีวี
ครับ
ใช่ไหมเขามีถ่ายทอดสดทางทีวีอ่ะสมัยนี้ก็
ครับ
Facebook
อ่า
เทคโนโลยีไหมเนี่ย
ครับ
เทคโนโลยีหมดเลย
ครับ
ถูกไหม
ครับ
เพราะงั้นทางใต้เห็น คนเหนือจะรับจะรับข่าวได้เนี่ย รับได้ไหม
รับได้
รับได้เพราะอะไร
ทางโทรศัพท์ทางไลน์ทางอีเมลทางโทรทัศน์
เออเพราะ ข่าวเนี่ยมันสามารถที่จะรับรู้ได้รับทราบได้ก็ผ่านเทคโนโลยีแหละ
ครับ ครับ ครับ
ถ้ามาบอกว่าห้ามรับข่าวคือส่วนใหญ่ที่ผมเคยเจอเนี่ยคนที่จะใช้คำพูดว่าห้ามใช้เทคโนโลยีในการรับข่าวตรงนี้เนี่ย คุณติยัส
ครับ
เขาจะพูดเพื่อที่จะ ปิด กั้นหรือปิดช่องว่าไม่ให้รับข่าวจากต่างแดนหรือต่างประเทศ
ครับผม
เข้าใจใช่ไหมแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ใช้
ครับ ครับ
การรับข่าวโดยเทคโนโลยีนี่แหละ
ครับ
ถูกไหมเขาก็ใช้การรับข่าวโดยเทคโนโลยีเท่านั้นแหละ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าการรับข่าวกับการเห็นเองเนี่ยมันคนละอันนะ
ครับ
คนเห็นส่วนคนเห็นคนเห็นเห็นแล้วมาแจ้งข่าว
ครับ
ถูกไหม
ครับ
คนเห็นเห็นแล้วมา มาแจ้งข่าว
ครับ
แจ้งข่าวที่ไหนอ่ะก็จะมีองค์กรที่เขาตรวจสอบ คุณอิมติยาสเป็นผู้ตรวจสอบเองไหม
ไม่
เอ๊ะไอคนที่เห็นที่เห็นยังไง เห็นตอนไหน
ครับ
เห็นแบบไหนตรวจสอบเองไหม
ครับ
ไม่ได้ตรวจสอบเองแต่มีองค์กรที่เขาตรวจสอบ
เราไม่ได้มีอำนาจขนาดนั้น
และเราก็รับ
ครับ
รับอะไรรับ การประกาศตรงนั้นเนี่ยรับข่าวการประกาศตรงนั้นว่ามันมีการเห็นจริงๆผ่านการตรวจสอบของเขามาแล้วจากองค์กรของเขามาแล้วอย่างในประเทศซาอุดิอาระเบียอย่างค่ำวานที่ผ่านมา
ตรวจสอบ ครับ
ในไทยไม่เห็นแต่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียมีการ เห็นจันเสี้ยวมีคนเห็นจันเสี้ยวเอาง่ายๆเขาก็แจ้งไปที่ศาลสูงของเขา
ครับ ครับ ครับ
เขามีองค์กรในการตรวจสอบ
อืม
เข้าใจไหมเขามีองค์กรในการตรวจสอบเขาแจ้งไปที่ศาลสูงของเขาเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วยังไง
อืม
ศาลสูงก็ประกาศออกมา
ครับ
ถามว่าไอเราเนี่ยยึด ตรงไหน
ครับ
เราเป็นผู้ตรวจสอบคนเห็นไหมไม่ใช่
ครับ
เราไปเห็นเองไหมก็ไม่ใช่แต่เราเป็นเพียงผู้รับข่าวการประกาศว่าเห็นแล้ว
ครับ ครับ ครับผม
เพราะงั้นองค์กรที่เขาจะตรวจสอบเนี่ยเป็นองค์กรที่เขาเชื่อเขาเขาเขาไม่ได้เดาๆนะ เขาไม่ได้เดาๆนะ
ครับ ครับ
องค์กรที่เขาตรวจสอบแต่ละที่เนี่ย
แต่บาง
เขาไม่ได้เดาๆ
แต่บางคนเขาบอกนะไอ้ถ้าจะรับข่าวจากเมืองนอกเนี่ยรับเฉพาะของซาอุดีนะ
อืม
ประเทศอื่นน่ะการตรวจสอบของเขาไม่ดีนะ
อืม
ไว้ใจไม่ได้นะซาอุดีนี่โอเคหน่อยนะเขามีการตรวจสอบที่ดีนะไอ้
อืม
ยังยังไงอาจารย์ คุณเอามาตรฐานอะไรมา
ประเทศอื่นโง่ใช่ไหม
ผมก็ไม่รู้
ฮะคนพูดแบบนี้ในประเทศอื่นโง่ใช่ไหม อาเลมอยู่ประเทศเดียวอาเลมอยู่คนเดียวใช่ไหมคนพูดเนี่ย
พี่น้องแจ้งกันเข้ามานะพี่น้องก็ถามเนี่ย
คือ เหรอ
พี่น้องเห็นนะพี่น้องก็แจ้งกันเข้ามา
อืม คือเขามีองค์กรของเขาเขาก็ดูกันเป็น
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้คนพูดนะดูเป็นอยู่คนเดียวถูกไหม
ครับ
เขาก็ดูกันเป็น
ครับ
ไม่ใช่เขาดูไม่เป็น
ครับ
ใช่ไหมอียิปต์เขาก็มีองค์กรในการตรวจสอบของเขาเขาก็ดูกันเป็นเอาบางคนก็จะมาบอกไอ้อียิปต์อะกีดะห์อะไร
ครับ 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 ครับ
เอาบางคนบอกเอาแต่ซาอุ
ครับ
เอาแต่ซาอุดีที่อื่นไม่เอาเพราะอะไรเพราะที่อื่นอะกีดะห์ไม่ดี
ครับ ครับ
เชื่อถือไม่ได้
อืม
ใช่ไหมแล้วถามว่าประเทศไทยเนี่ยเอาไหม
อืม
เอาเวลาประเทศไทยเห็นเอาไหม
อืม
แล้วถามว่าประเทศไทยนี่อะกีดะห์ใสใช่ไหมเหมือนซาอุดีใช่ไหม
อืม
มันก็ไม่ใช่
อืม
มันก็ไม่ใช่
อืม
เข้าใจใช่ไหม
ครับผม
มันก็ไม่ใช่เพราะงั้นที่ถามว่าทำไมต้องถือศีลอดวันนี้ก็เพราะว่าเรารับข่าวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ฟะมันชะฮิดะมินกุมุชชะฮรฟัลยะซุม ใครก็ตามที่เขา รับรู้รู้ข่าว
ครับ
ว่ามันเข้ารอมฎอนแล้ว
ครับ
ฟัลยะซุมฮูก็ให้เขานั้นจงถือศีลอดซะ
อืม
ถามว่าถือศีลอดเพราะอะไรเพราะรู้แล้วว่าเข้ารอมฎอน
อืม
เพราะฉะนั้นการจะมาบอกว่าต้องเอารอมฎอนในประเทศเท่านั้นเนี่ย
อืม
อันนั้นก็คือหนึ่งในทัศนะของ
อืม
อุลามะบางส่วน
ครับ
อ่าเราก็ไม่ว่าอะไรใช่ไหมนักวิชาการเราเราจะไปว่าอะไรได้อะ
ครับ
เราไม่ตำหนิอยู่แล้วในวิชาการที่เขาวิเคราะห์วินิจฉัยอะไรออกมา
ฮะ
แต่ที่เรายึดเนี่ยเรายึดตามยุมฮูดอุลามะอุลามะส่วนมากยึดตามตัวบทหลักฐาน
ครับ
จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและคำสั่งที่มาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
ซึ่งในชีวิตของนบีเนี่ย ซึ่งในชีวิตนบีถือศีลอดเท่าไหร่
ครับ
กี่ปี
เก้าปีหรือเปล่าอาจารย์
ท่านนบีถือศีลอดทั้งหมดในชีวิตของนบีเนี่ยทั้งหมดเก้าปีด้วยกัน
ครับ
เก้าปีด้วยกัน
ครับ
และเก้าปีตรงนี้เนี่ย อ่ะนบีถือศีลอดกี่วันรู้ไหมส่วนใหญ่ที่นบีถือศีลอดเนี่ยเดือนรอมฎอนเก้าครั้งที่นบีถือศีลอดเนี่ยกี่วัน
ส่วนใหญ่อะ ยี่สิบเก้า
ส่วนใหญ่ยี่สิบเก้าวัน
ส่วนส่วนมากนบีจะพบกับยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าวัน
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ซึ่งมีรายงานจากซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฉันนั่นแหละที่ถือศีลอดพร้อมกับนบี
ครับ
ในชีวิตที่ท่านนบีมีชีวิตอยู่เนี่ย
ครับ
ส่วนมากแล้วมี ยี่สิบเก้าวัน
ยี่สิบเก้า ครับ
ยี่สิบเก้าวัน
ครับ
ไม่ใช่สามสิบวันนะ
ครับ
แสดงว่าเก้าปีเนี่ย เก้าปีเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมันต้องเกินห้าใช่ไหม
เกินห้า
ถ้ามันแค่สี่ครั้งนี่แสดงว่าส่วนน้อย
ส่วนน้อย
ถูกไหม
ส่วนใหญ่ห้าก็ได้อะ
ต้องห้าและหกห้าขึ้นไปห้าหกเจ็ดใช่ไหม
ห้าขึ้นไป เจ็ด แปดก็ยังได้เลย
ก็คือส่วนมาก
ครับ
ส่วนมาก
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เพราะงั้นบางคนบอกว่า เอ่อเวลาเข้ารอมฎอนหรือออกรอมฎอนเนี่ยให้ให้สังเกตว่าถ้าหากว่าในเดือนรอมฎอนในในในช่วงระยะเวลาสิบปีเนี่ย
สิบปี
ถ้าหากยี่สิบเก้าวันเนี่ย
ครับ
มันเกินสามวันเออมันเกินสามครั้งหรือสี่ครั้งขึ้นไปเนี่ย
อืม
แสดงว่า
ถือบวกขาด
เข้ารอมฎอนหรือออกรอมฎอนมีปัญหาแล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์นะ
ผิดแล้ว ผิดล้านเปอร์เซ็นต์เขาใช้คำว่าล้านเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเขาใช้คำว่าล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไป
เออ ครับ
ถามว่าแล้วในชีวิตนบีนบีเท่าไหร่นะ
ครับยี่สิบเก้า
นบีเนี่ยถือส่วนศีลอดส่วนใหญ่ยี่สิบเก้าวัน
ส่วนใหญ่ยี่สิบเก้า ครับ
ไม่ใช่สามสิบวัน
ครับ
เพราะงั้น ไอ้ไอ้การพูดของเขาเนี่ยเขาเขาส่วนใหญ่เขาพูดเนี่ยเขาจะพูดในเรื่องของการเกิดของดวงจันทร์เขาจะใช้ในเรื่องของดาราศาสตร์เข้ามาอะไรเข้ามา
ครับ
เพราะงั้นเนี่ยถึงบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิเสธในเรื่องดาราศาสตร์ไง
ครับ
นบีบอกอินนาอุมมะตุนอุมมียะตุนแท้จริงเราเป็นประชาชาติที่อุมมี อ่านไม่ออก
ครับ
ใช่ไหมเขียนไม่เป็นส่วนใหญ่อ่านไม่ออกส่วนใหญ่จะเขียนไม่เป็นแต่บางก็มีคนที่อ่านออกและเขียนเป็นด้วย
ครับผม
ลานักตุบวะลานะซุบ เราไม่คำนวณเราไม่บันทึกอ่ะ
ครับ
อัชชะฮรุฮากะลาวะฮากะลาเดือนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะเดือนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะอันนี้คือสิ่งที่นบีได้บอกเอาไว้ เพราะงั้นบางคนไปเอาไปเอาการเกิดของดวงจันทร์ไปเอาดาราศาสตร์มาแล้วเอามาหุกกลมเอามาตัดสินพี่น้องของเรา
อืม
คุณอิมติยัส
ครับ
เอามาตัดสินพี่น้องของเราที่ ตลอดระยะเวลา สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาถือศีลอดยี่สิบเก้าวันเป็นส่วนใหญ่
ครับ
แต่ก็มีสามสิบด้วยนะไม่ใช่ไม่มีนะ
มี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 
อ่ายี่สิบเก้าวันเป็นส่วนใหญ่
ครับ
ถามว่าเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในยุคเราอย่างเดียวปะ
ยุคนบีด้วย
ยุคนบีด้วยถ้าจะมาบอกว่า ถ้าหากว่า ในเดือนรอมฎอนเนี่ย มันมียี่สิบเก้าเกินสามหรือสี่ครั้งเนี่ย เข้าผิดล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยอันนี้ต้องเตาบัตตัวนะ
ครับ
คำพูดนี้ต้องเตาบัตตัวนะ
ครับ
เพราะเอาปัญญาตัวเองเนี่ย ไปอิงกับดาราศาสตร์เยอะไป
ครับ
เอาความคิดของตนเองมาพูดศาสนาแล้ว เข้าใจใช่ไหมเพราะอะไรเพราะในยุคของนบีเองนบีถือศีลอดยี่สิบเก้าวันเป็นส่วนใหญ่มันเกินห้าครั้งอ่ะคุณอิมติยัส
ครับ ครับ
ก็นบีอยู่เก้า เก้ารอมฎอนอ่ะ
อืม
แล้วซอฮาบะห์รายงานว่ามันเกินจาก
ครับ
มันเป็นส่วนมากของ ในชีวิตของนบีเนี่ยนบีถือศีลอดยี่สิบเก้าวันไม่ใช่สามสิบวัน
ครับ
และไอ้สามสิบเนี่ยเป็นเพียงส่วนน้อยเท่านั้น
ครับ
ส่วนน้อยเท่านั้น
ครับ
เข้าใจใช่ไหม
ครับ
งั้นดาราศาสตร์เราก็ตัดไป
ครับ
ดาราศาสตร์เราก็ตัดไปส่วนใครจะใครจะใครจะอิงดาราศาสตร์นั้นมันก็เรื่องของเขา
ครับ
เราทำอะไรได้อะ
ครับ
เราก็ได้แค่บอกว่าอ้าวก็นบีไม่ใช่
ครับ
และท่านอิบนุตัยมียะห์เนี่ย อุลามะ อิบนุตัยมียะห์บอกว่า คำพูดของนบีที่นบีบอกลานักตูบูวะลานะซุบเราไม่บันทึกเราไม่เอ่อเราไม่เขียนเราไม่คำนวณตรงนี้เนี่ย
ครับ
หมายรวมถึงคำว่านะฮยันหมายถึงการห้ามอย่างเด็ดขาดของท่านนบี
อืม
บางคนมาบอกเออนบีไม่ได้ห้ามนะดาราศาสตร์นบีแค่ไม่ใช้
ครับครับ
นะ มันคนละเรื่องเพราะงั้นเนี่ยที่ถามว่าแล้วทำไมต้องถือศีลอดวันนี้ก็เหมือนที่ผมบอกไปก็เรายึดตามยุมฮูดอุลามะซึ่งเป็นทัศนะที่รอเจียที่มีน้ำหนักมากที่สุด
ครับ
และเราก็มองเห็นว่าตัวบทหลักฐานมันชัด
ครับ
มันชัดเรายึดที่มันชัดที่สุด
ครับ
ส่วนฝ่ายที่ แตกออกเป็นทัศนะต่างๆเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเมืองใครเมืองมัน
อืม
ใช่ไหมนบีไม่เคยสั่งให้เลยว่าให้ยึดเมืองเมืองใครเมืองมันในชีวิตนบีนะ
ครับครับครับ
ในชีวิตนบีนบีไม่เคยสั่งเลยให้ยึดเมืองใครเมืองมัน เพราะ ในยุคอดีตที่เขาขัดแย้งกันเนี่ยเขาขัดแย้งคำว่าบาลัดบาลัดมันแปลว่าเมืองบางคนมาแปลว่าประเทศ
ครับ ครับ
บาลัดเนี่ยมันแปลว่าเมืองไม่ใช่ประเทศ
ครับ